กับช่วงมูตามกันนะหมอเปอร์ในทุกๆอาทิตย์ในทุกๆสัปดาห์เนี่ยหมอดูแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องมู
ครับ อืม
ที่เขาชอบแล้วก็เรื่องมูที่เขาสนใจ
อืม
วันนี้ครับหมอเปอร์เตรียมมาเต็มหน้าหมออุ้ยอาจารย์อุ้ยเลย
ครับผม
วันนี้ต้องให้หมอเปอร์เล่าละมีอะไรยังไงเป็นมายังไงเกี่ยวข้องอะไรกับเราบ้าง
ได้
ให้หมอเปอร์เล่าได้เลยครับผม
ได้ครับผมก็เราจะเริ่มจากเท้าความก่อนแล้วกันว่า
เท้าความได้เลย
ทำไมเราถึงพกเหล่าเทพเจ้าจีน
เออทำไมอ่ะ
ทั้งที่บ้านเราเป็นคนพุทธใช่ไหมทำไมเราไม่พกเหล่าพระเหล่าพระสงฆ์มาทำไมอยู่ดีทำไมมีแต่จีนเข้ามาใส่เราต้องบอกว่าย้อนกลับไปประมาณตอนอายุ18
คนพุทธแล้วอยู่เมืองไทย เออจริง เอ อ 18
ตอนอายุ18เนี่ย
ครับผม
คือต้องบอกว่าตั้งแต่เกิดยันอายุ17เนี่ยครับผมก็อยู่แบบไทยเลยเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอะไรเป็นปกติแต่พอเข้าอายุ18 ได้มีการฝึกสมาธิเยอะขึ้น
ครับผม อ่า อ่า อืม อืมอืม
แล้วได้นิมิตหรือได้เห็นเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ อืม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 
ที่เขาได้เข้ามาบอกเรื่องราวอะไรให้เราได้รับรู้
อ๋อเหมือนแบบ
และเราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้เชื่อเขานะ
สื่อสารกัน เอาเหรอ
เราต้องไปพิสูจน์
เอาเหรอเออจริง
ใช่แล้วพอเราพิสูจน์แล้วมันดันเป็นตามที่เขาพูดทุกประการ
อืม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 
เราจะไม่เชื่อได้ไง
เออคราวนี้ก็เลยเป็นเรื่องกันมา
อ๋อ ใช่
อ่ะ
ครับผม
แล้วยังไงต่อแล้วทำไมถึงต้องเป็นสององค์นี้ทำไมไม่เป็นองค์อื่นสำหรับเรา
อ่ะ ครับผมอย่างองค์นี้
เพราะมีหลายองค์อืม
<coughs> อ่ะ
องค์นี้ก่อนไหมเพราะองค์นี้น่าจะมีคำตอบ
อ๋อ <coughs> ได้
อ๋อ ขออนุญาตนะขอขัดหมอเปิ้ลนิดนึงนะ
อืม
อย่าลืมนะครับเมื่อกี้เรามีการตั้งคำถามไปเพื่อแจกของรางวัลนะครับนี่ให้หมอเปิ้ลถืออีกครั้งหนึ่งก็คือถุงแดงถุงเรียกทรัพย์
อืมใช่ใช่ ครับผม
นะจะมีลูกแก้วสารพัดนึกคำถามก็คือสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับนะยังสามารถถามได้เหมือนเดิมนะครับยังสามารถถามคำถามหมอเปิ้ลได้เหมือนเดิมแต่เราจะมีคำถามเพื่อแจกของรางวัลนะฮะคำถามของเราก็คือองค์นี้นะที่อยู่ในมืออาจารย์อุ้ยอยู่ณตอนนี้นะครับชื่อของท่านเนี่ย
ครับผม ในภาษาจีน
ภาษาจีน น้ำย้ำเลยนะ
ภาษาจีน
ภาษาจีน เรียกว่าอะไรคำตอบต้อง #หมอดู.com #มูตามกันด้วยและก็พิมพ์ตามคำตอบนี้นะเดี๋ยวให้หมอเปอร์เล่าเกี่ยวกับองค์เทพเจ้า องค์ใหญ่นี้ก่อน
ได้ครับผมอ่ะสำหรับองค์นี้นะครับผมหลายๆคนอาจจะ
ครับนี่
รู้จักหรือเคยคุ้นหน้าคุ้นตา
ดูจากซีร
ซีรี
ส์
ส์คือหนังเรื่องไซอิ๋ว
ใส่อิ๋ว
ต้องบอกว่าไซอิ๋วเนี่ยครับคือดังมากๆในประเทศไทยเนาะพี่เคยดูไหม
ใช่ ใช่ ดูพี่ก็ดูพี่ก็ชอบ
เออ เออแล้วมีตัวละครหนึ่งที่เป็นลิง
ใช่พี่ชอบพี่ชอบ ใช่ใช่
อ่าซึ่งในหนังเนี่ยจะเรียกกันว่าซุนหงอคงใครๆก็ต้องรู้จักชื่อนี้ซุนหงอคง
สุงอคง ใช่
เป็นลิงจอมอาละวาดจอมอิทธิฤทธิ์โอ้ทำอะไรก็ว่องไวมีพละกำลังเยอะแยะ
ใช่ ใช่ อืม
นะครับผมแต่ถามว่าท่านมาอยู่กับผมได้ไง
เออจริง
อันนี้คือสิ่งที่เป็นประเด็น
ครับ
นะครับผมก็คือต้องบอกว่าผมเนี่ยได้เข้าไปร่วมทำงานตอนสมัยเรียนผมได้เข้าไปฝึกงานอยู่ที่ที่หนึ่ง
อืม ครับผม อ่าอ่าอ่า
แล้วที่ตรงนั้นเนี่ยเขามีต้องบอกว่าถ้าทางจีนเนี่ยเขาจะเรียกกันว่ามาทรง
อืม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 
หรือไทยเราจะเรียกกันว่าร่างทรงนั่นแหละแต่ถ้าทางจีนจะเรียกว่ามาทรง
อ๋อ ม้าทรงนี่เหมือนเวลาที่เราเห็นคลิปทาง
อ่า
ภูเก็ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณนั้นแต่จะไม่ใช่สายแบบว่าเอามีดแทงเอาดาบฟันจะไม่ใช่แบบนั้น
อ่าโอเค นะครับผม โอเค
เออจะเป็นม้าทรงในรูปแบบที่ทรงอยู่ในศาลเจ้า
อ
เพื่อคอืยช่วยเหลือลูกหลาน
ม โอ
ผมได้ไปเจอกับเขาซึ่งเขาเป็นม้าทรงขององค์เฮ่งเจียหรือองค์ซุนหงอคงเนี่ยแหละ
้ อืมอืม อ๋อ
อ่าใช่ครับผมแล้วคราวนี้ผมก็ได้เข้าไปกราบสวัสดีองค์
ครับ องค์
ผมจะเรียกว่าอากง
อากงใช่เคยได้ยินหลายคนเวลานับถือเขาจะเรียกว่าอากงใช่ศาลที่อยู่ในหน้าจอเราตอนนี้ไหม
อ่า อากง อ่า ใช่ครับผม
อันนี้คือศาลเจ้าชื่อว่า
อ่า ศาลเจ้าที่อยู่ในหน้าจอตอนนี้เนี่ยชื่อว่าศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียสวนผัก19
อ่า อ๋อศาลเจ้าพ่อเฮงเจียสวนผัก 19
อยู่ที่ซอยสวนผัก19
อืม
นะครับผมต้องบอกว่าที่นี่
อืม
คือพลังงานถ้ามี100ให้1,000เลย
โอ้
ใช่ใช่
อาจารย์อุ้ยต้องไป
ใช่ต้องไป
อืม
นะครับก็ต้องบอกว่าองค์นี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมยังไม่ได้รู้จักศาลเจ้านี้แต่อากงเนี่ยเข้ามาในนิมิตตีลังกามาเลย
ครับ อืมอืม อืม
ตีลังกาในอากาศเหมือนในหนังเลย
เออฟึบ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 อ่า
แล้วก็มาพูดว่า
ครับ
อย่าลืมไปนะ
อืม
แล้วก็ขึ้นภาพในนิมิตเราเห็นเป็นภาพศาลเจ้าที่ใหญ่ๆเป็นซุ้มแบบนี้แบบนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราก็ไม่รู้จักว่าคืออะไร
มาที่ไหนเออ
เราก็ search Google ตั้งแต่เหนือจรดใต้
เออ
จนมาเจอศาลเจ้านี้แล้วบังเอิญกว่านั้นอีก
อ่า คือ
ศาลเจ้าอยู่ใกล้บ้าน
โอ
เออ้ เดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง
เออ
ถึง
อ๋อ
ใช่ผมก็เลยได้ไปเจอ
อืมแล้วองค์เนี้ยอยู่ที่ศาลเจ้าหรือว่าได้มาก่อน
อ่า อันเนี้ยได้ที่หลังอันเนี้ยเพิ่งจะได้มานะครับเพราะโดยปกติเนี่ยผมก็จะเดินทางไปที่ศาลเจ้าเพื่อไปสวัสดีไปสักการะอ๋อนะครับแต่องค์นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าได้รับความอนุเคราะห์จากรุ่นพี่
อืม อืม อ๋อเราไปสักการะอยู่แล้วอ๋อ อืม อืมอืม ครับ
ที่เขาเนี่ยอยู่ในวงการนี้มาอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ซึ่งต้องบอกองค์เนี้ยเป็นทำจากไม้หอมเก่าแก่มาก
เอาเหรอเออเออเดี๋ยวขอถามนิดนึงได้ไหม
อืม
อาจารย์เคยเห็นมีเฮ่งเจีย
อืมครับ
หรือว่าอากงเนี่ย ถ้าใครไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว รู้ไหมว่าเนี่ยมีด้วยมีอากงด้วยและเขาก็ใช้ไม้หอมทำถ้าไปตรงนั้นนะทุกคนกลิ่นนะคือแค่เราเดินเข้าตรงละแวกอะ
อืม ใช่
กลิ่นแบบกลิ่นไม้หอมแบบ
กลิ่นไม้เขา
ออกเลยอะ
จะแรงมาก
เออใครมีโอกาสนะคะไปสักการะวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วให้ขึ้นไปฝั่งเจดีย์
อืม
ไม่แน่ใจหรือชั้น2หรือชั้น3อะเดินขึ้นไปมันจะเป็นทางเชื่อมต่อจะมีองค์เทพเจ้าแห่งเจียอยู่แค่เราเดินผ่านนะ
องค์สีน้ำตาล
เออใช่สีคล้ายๆแบบเนี้ยแต่เป็นสีน้ำตาลสีเข้มกว่าแล้วเป็นท่ายืนอ่า
เป็นปางยืน มีมังกรคู่อยู่ข้าง
ใช่ใช่ถูกต้ององค์นั้นเลยใช่เนี่ยอยากให้ไป
ๆเออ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  อืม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 
เออเนี่ยแล้วไปขอพรพูดแล้วขนลุก
<laughs> คนลุกคนลุก
คือตกใจอะไรรู้ป่ะคือตอนแรกไอเราก็เดินมันทุกชั้นแหละแต่ไปปุ๊บเอ๊ะทำไมแบบกลิ่นหอมอะ
อ่า
แค่เราสมมติเขาจะมีไม้กรอบใช่ไหม
อืม
ใกล้แค่เนี้ยได้กลิ่นแบบโอ้โหฟุ้งมาก
ต้องบอกว่าเคยไป
เออ หรอ
ใช่ผมเลยนึกออกเพราะว่าตอนที่ไปเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่ามีอากง
อ่าใช่ตอนแรกไม่รู้เหมือนกัน
ผมขึ้นไปเพื่ออยู่บนเจดีย์ชั้นบนภูเขาแต่คราวเนี้ยตอนเดินลงมา
ชั้นบนเขาอ๋อ อืม
มีเสียงกระซิบ
ว่าเราอยู่ตรงนี้
อย่าลืม
เออ
ก็เลยหันไปมองแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงจีนเป็นเพลงของบทสวดในจีนเนี่ยแหละ
เออเออใช่ อืมอืมอืม
เราก็เลยเดินไปดู
อืม
เจออากงยืนรอรับเลย
ใช่ คำถามคือนั่นแหละว่าเออทำไมเขาต้องเป็นไม้หอม
ต้องบอกว่า
อืม
รูปปั้นนะครับทางจีนจะเรียกว่ากิมซิน
อ๋อเหรอ
ซึ่งจะ มีทำจากอะไรก็ได้
อ๋อเหรอ
จากปูนก็ได้จากไม้ก็ได้หรือทำจากกระเบื้องก็ได้
อ๋อเออ อ๋อก็คือแล้วแต่เราอ๋อก็เลยตกใจไงแต่พอไปปุ๊บโอ๊ยแต่ไม้หอมจริงๆมีโอกาสนะอยากให้เดินเข้าไปแบบผ่านนิดนึงอะมีโอกาสเข้าไปเลยแบบโอ้โหแค่จะบอกว่าพลังงานดีมากนะ
อืม นะครับ ใช่ อืม ใช่ใช่ครับ
พลังงานดีมากแต่ตอนนั้นอะอาจจะไม่มันไม่ใช่ไม่อินหรอกแต่มันขอไม่เป็น
อ่า
แปลกไหมเนี่ยวันนี้นะที่พาหมอเปอร์มาเพราะหมอเปอร์เนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการขอพรกับเทพเจ้าจีน
อืม
นี่และจริงๆอาจารย์อุ้ยกับหมอเปอร์เรามีโปรเจกต์กันอยู่
ครับ ใช
แต่เรายังไม่ได้บอกว่าโปรเจกต์มันคืออะไรนะ
่ อืมต้องเก็บไว้ก่อน
วันนี้ ต้องอุบไว้ก่อนใช่เพราะเดี๋ยวเราขอนิดนึงนะมันเป็นความลับนะครับวันนี้ก็เลยอยากให้หมอเปอร์เนี่ยมาลองแนะนำสำหรับคนที่เห็นแล้วแหละว่าเออนี่คือเทพเจ้าแห่งเจียบางคนก็เรียกซุนง้อคงบางคนก็เรียกนู่นนี่นั่น
อืม
แล้วเราจะขอพรยังไงอะเราจะขออะไรเราจะต้องพูดตรงๆไหมหรือมีอะไรคำอะไรไหนแนะนำให้กับ
ได้ อืม ได้
เพจเราหน่อย
ครับผมสำหรับอากงเฮ่งเจียนะครับผมเวลาขอพรน่ะง่ายมากต้องบอกว่าอากงเนี่ยรักทุกคน
อ่ะ อืม อืม อ้าว อ๋อ
และก็มักจะให้พรได้กับทุกคนที่แสดงความพยายามอย่างชัดเจน
อืมอืมอืม นี่แหละอ๋อ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเคล็ดลับง่ายๆเวลาไปหาอากงเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าไม่มีดอกไม้ธูปเทียนหรือไม่มีผลไม้ไปไหว้เนี่ย
ครับ
สิ่งแรกที่ต้องพาไปคือความพยายามอย่างแน่วแน่
ที่อยากจะไป
เอออย่างเช่นสมมติพี่ไปของาน
เออ
พี่ต้องไปบอกเขานะว่าพี่เนี่ยตั้งใจมากๆพยายามมากๆเออ้คือทำใช่คือทำสุดตัวแล้วทำดีแล้วและคิดว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพมากพอ
เออ อ๋อ โอ ต้องพูดคำนี้ใช่ไหม อ
เอือเพราะว่าอากงเนี่ยมักจะให้พรกับทุกคนเนี่ยเวลาเขาเห็นว่าคนเนี้ยพยายามอย่างแท้จริงไม่ใช่มาเพียงแค่เล่นๆ
ม อืม อ
อืมื
มเอาล่ะแล้วมีคำพูดไหมมีแบบ
บทสวด
เออบทสวดมีไหม
มีนะครับผม
อ่า เดี๋ยวให้ทีมงานเอาขึ้นให้ก็ได้นะครับ
อ่า
อ่านี่พูดว่ายังไงบ้างครับ
นะครับผม ก็เป็น
เปิดในโทรศัพท์
ท่องนะโมสามจบ
อ่าเปิดในโทรศัพท์ก็ได้ครับ
นะครับผม
นะโมสาม
โทรศัพท์ผมอยู่นู่น
โอเคไม่เป็นไรนี่
โอเคครับผมก็ท่องนะโมสามจบนะครับแล้วก็ท่องตามได้เลยว่านะโมไต่เสี่ยฮุกโจโจซืออรหังเมตตานะชาลิติ
อ่า
นะครับผม แล้วก็นะ มันมีตรงนี้บัง
อ๋อ ได้ นะนะก่อนนะอ่ะก่อนนะอ๋อ
เออ
ติลิ
ติริชนะนะโมพุทธายะ
อ่า ติลิชนะนะโมพุทธายะ
ใช่ใช่
ต้องท่องรวมกันได้ทั้งหมด9จบใช่ไหมครับ
เก้าจบก็ได้
ติลิชนะนะโมพุทธายะ
อืม ครับผม
อ่านะก็คือคุยอธิษฐานก่อน
อ่า
สวดก่อนแล้วก็ขอพรท่าน
ใช่แล้วก็ค่อยขอพร
อืม
วิธีง่ายๆก็คือจุดธูปเนี่ยครับผมสามดอก
เออสำคัญ3 ดอกนะไม่ใช่5
อ่า อ่า
เทพเจ้าเฮงเจียต้อง
สามดอกต้องบอกว่า
3 เอาเหรอ คนจีนโดยมาก
เทพเจ้าจีนส่วนใหญ่จะแค่สามดอกต่อองค์
เออ เอาเหรอเอาเหรอ
ไม่มี16ดอก
อืมเอาจำนะใครจะไปไหว้เจ้าจีนกำ16ดอกกำ5กำ9ไม่ใช่นะทางพราหมณ์
อืม ใช่ใช่ อ่าแต่บางทีบางศาลเจ้ากรรมเยอะๆแต่มันแบ่งปัก
เออ เออ อ๋อ
อ่า
เออเอาล่ะนะถ้าสมมุติโดยมากเทพเจ้าเฮ่งเจียช่วยเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อ่า ต้องบอกว่า
สุขภาพเรื่องอะไรอย่างนี้
เทพเจ้าเฮ่งเจียเนี่ย
อืม
ช่วยในเรื่องของความสำเร็จ
อืม
ช่วยในเรื่องของทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ลูกหลานต้องการ
อืม
เพียงแค่ว่าท่านเนี่ยจะดูว่าเราเนี่ยมีบุญมากพอที่จะแลก กับสิ่งที่เราต้องการไหมใช่บางทีสิ่งที่เราขอเนี่ยมันยิ่งใหญ่เกินไป
กับสิ่งที่อ่านไหมโอ้ อืม
ท่านอาจจะช่วยได้เพียงเล็กน้อยแต่ถ้าสมมติสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปสำหรับลูกหลาน
อืม อืม อืม
ท่านให้แน่นอนท่านไม่มีกั๊ก
อืมอืมเอาล่ะใครที่อยู่ข้างหน้าจอเราก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานนะ
อืม ใช่ครับ
กับองค์อากงของน้องเปปเปอร์ได้
อืม ใช่
นะบางคนอาจจะเรียกยากนะอาจจะเรียก
เรียกอากง
อากงก็ได้เออนี่เขาถามว่ามีอาวุธแต่ละองค์แต่ละปาง
อืม
อันนี้ปางอะไรครับ
อันนี้ปางไต่เสียฮุกโจ้
เออ
เป็นปางที่ใกล้จะเป็นพระอรหันต์แล้ว
เป็นเซียนอ๋อจะเรียบร้อยแล้วอืมอืมอืม
ใช่คือปางไต่เสียฮุกโจ้เนี่ยก็คือจะมีความแก่ขึ้นมาระดับหนึ่งก็คือเป็นปางที่ได้พาพระถังซัมจั๋งเนี่ยได้ไปชมพูทวีปแบบเรียบร้อยแล้ว
อืม อ่า สวีปเรียบร้อยแล้วอ๋ออ๋อกลับมาเออใช่เพราะว่าจะเป็นอรหันต์นี่
อ่า ใช่
อ่าอ่าโอเค
นะครับส่วนถามว่าถ้าเป็นองค์ไต่เสียฮุกโจ้เนี่ยช่วยเรื่องอะไร
อืม อืม
ท่านก็จะหนึ่งเลยเรื่องของความมั่นคงในชีวิต
อืม อืม
เรื่องของสุขภาพพลานามัยแข็งแรง
เฉพาะปางนี้นะไม่ถืออะไรเป็นพิเศษไหมครับลูกท้อเหรอ
พวกนี้ครับ อ่ะ ด้านขวามือนะครับถือคาถาอยู่อี้
คาถาอยู่ที่คือ
คาถาอยู่อี้คือคาถาแห่งความสำเร็จ
ไม่ใช่ที่ออกมาจากหูที่ไปเอาใต้น้ำ
อันนั้นคือกระบอง
เอาเหรอโอเค
ปางนี้ไม่บู๊แล้ว
ไม่บู๊แล้ว
ไม่สู้แล้ว
ไม่สู้แล้ว
ก็เลยต้องนั่งบัลลังก์
โอ้นั่งแท่นนั่งบัลลังก์
ใช่ ถือคาถาอยู่อี้เพื่อประทานความสำเร็จทุกอย่าง
อ่ะ โอ
ส่ว้นมือด้านซ้ายถือลูกท้อเป็นผลไม้มงคล
เออ ใช่ที่ไปขโมยกินตอนนั้นที่ไปขโมยกินเออลูกค้าสวรรค์เอออร่อย
<laughs> ลูกท้อสวรรค์ อร่อย นะครับ ส่วนถ้าเป็นปางอื่นๆเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะเห็นปางที่
เออ ยืนมั่งถือกระบองมั่งเออ
ถือกระบองบ้างเตรียมจะฟาดบ้างอะไรบ้าง
เออเออเออ
ถ้าเป็นปางส่วนใหญ่ที่ทุกคนจะเห็นเนี่ยครับถ้าไม่ใช่กำลังจะตีเนี่ยให้เข้าใจไว้ว่าเป็นซุนหงอคง
ครับ อ่า อ๋อ
ถ้าไม่ตีนะ ถ้าไม่ใช่ฟาดหน้าไม่ดุเป็นซุนหงอคง
ยังเป็นซุนหงอคงอยู่เอาไปดูของตัวเองให้ดี
ใช่ซุนหงอคง ซุนหงอคงก็จะช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าการแก้ทั้งหลาย
หรือดูที่รัดหัวไหม
มี
ถ้าที่รัดหัว
รัดเกล้าที่รัดหัว
รัดเกล้าอันนั้นคือซุนหงอคงแต่ถ้าใส่เป็นมงกุฎอย่างนี้แล้วแปลความหมายว่าเป็นฮุกโจ้แล้ว
ใช่ ซุนหงอคง ใช่ใช่
ก็คือเลื่อนระดับมาเป็น
ใช่ครับผมคือต้องบอกว่าเขาจะแบ่งระดับการอากงเนี่ยมี72ปางแต่เขาจะแบ่งหลักๆอยู่ประมาณ4ปาง
นี้แล้ว อ๋อ เออ ครับ เอาเหรอ
ปางแรกคือปางเฮ่งเจีย
ที่คนจะเห็นยืนตีกัน
ปางเฮ่งเจียเนี่ยจะเป็นปางที่ใส่หมวกคล้ายๆเหมือนหมวกเบเล่
อ๋อ แล้วจะมี
อ่า
ยอยโอเคโอเค
ใช่ใช่ ปางนั้นอ่ะจะถนัดเรื่องของโชคลาภ
จำไว้นะถ้าเป็นหมวกใช่ไหมเราก็ไม่มีรูปไม่เป็นไรถ้าเป็นภาพหมวกแล้วก็มียอยๆอันนั้นช่วยเรื่องโชคลาภ
โอ้ ใช่ใช่ เออเออ เป็นเรื่องโชคลาภและความเมตตา
ความเมตตา
อันนี้คือปางเฮ่งเจีย
ปังเฮ่งเจีย
ส่วนต่อมาก็เป็นปางซุนหงอคงอย่างที่บอกว่ามีกระบองแหละแต่ยังไม่ตีนะยังไม่ดุ
ต่อ ที่ยืน
เป็นปางแก้ไข
ที่มีรัดเกล้า
อ่า
ดูรัดเกล้าเป็นหลัก
ใช่ครับ
อันนั้นช่วยเรื่องแก้ไขอุปสรรค
ช่วยเรื่องแก้ไขอย่างเช่นเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเรื่องของการวางแผนอะไรต่างๆส่วนปางอีกปางหนึ่งปางที่สามปางไต่เสีย
ได้
ปางฉี่เทียนไต่เสีย
คือ
ฉี่เทียนไต่เสียคือ ตรงมงกุฎเขาเนี่ยจะมีขนนกยุงยาวๆ
อ๋อที่
เหมือนในหนังปางที่ไปบุกลุกบุกสวรรค์นั่นแหละ
เต็มยศแล้วใส่เครื่องทรงเต็มยศ
ใช่ คือท่านจะเก่งมากในเรื่องของการบุกการสู้การรบเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ยากๆต้องไปสู้ต้องไปแข่งขันปางนี้
อย่างเช่นบิดราคา
อ่า
ไปหาเป็นเซลล์ขายของขายอะไรอย่างนี้
ได้ ไปแข่งอะไรกับชาวบ้านเขาต้องปางนี้
ต้องใช้อันนี้ อ๋อแล้วก็ปางสุดท้าย
อืม แล้วก็ปางสุดท้ายไต่เสียฮุกโจ้
อ๋อโอเค
คือมีความมั่นคงอืม
เอาละทุกคนนะนั่นก็คือ4ปางนะที่หลักๆนะหลายคนบางทีแบบไม่รู้ว่าเอ๊ะคือยังไงเพราะว่าจริงๆกับไทยอ่ะ
ใช่ อืม
กระแสเพิ่งมา
ใช่ครับ
ถ้าเทียบกันกับองค์อื่นๆนะถ้าเทียบเทพแม่เจ้าแม่กวนอิมเนาะเทพเจ้ากวนอูอันนี้คนทุกคนไทยจะรู้จักกับฮ่กลกซิ่วนี่ชัดเจน
อ่า ใช่ครับผม อืม ใช อ่า อืม
แต่องค์ฮุกโจ้นี่มาหลังสุด
ใช่ครับผมก็เพิ่งจะอาจจะ เขาเรียกว่าลูกหลานอาจจะเพิ่มพูนขึ้นในยุคนี้
ตัวนี้ปีนี้ลูกหลานเพิ่มพูนมาจริงๆนะ
อืม ใช่ใช่
โอเคฮะสำหรับองค์นี้ล่ะ
อ่ะ
นี่องค์ที่เป็นไคลแม็กซ์ของเรา
องค์นี้ นะครับผมต้องขออนุญาตยก
ขออนุญาตยกมาพร้อมแท่น
ได้ครับผม
นี่
อ่ะ องค์นี้นะครับผมรูปลักษณะก็คือเป็นพระจีน
เออ
ที่เขาเรียกว่าอ้วนแล้วก็หน้ายิ้มแย้ม
เออ อ่า
ภาษาไทยเนี่ยเราจะเรียกกันว่าพระศรีอริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์
เออ เออใช่
ซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าโพธิสัตว์องค์ต่อไปที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่
ในกัปสุดท้ายนะครับกัปที่5นี้
5 นะครับผมแต่ถ้าทางจีนเนี่ยเราจะเรียกท่านว่าหมี่เล่อฝอ
หมี่เล่อฝอเอาละ
อ่า
ไม่ใช่หวังอี้ป๋อนะเอาให้ถูกนะเอาไม่ใช่หวังอี้ป๋อนะดูให้ดีด้วยนะ
<laughs> ใช่ครับ
มีเล่อฝอนะหรือบางคนเขาเรียกว่าพระสังกัจจายได้ไหมครับ
ใช่ ถ้าจะเรียกว่าพระสังกัจจายเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะ
เพราะพระสังกัจจายหรือพระกัจจายนะเนี่ย
อืม
คือฝั่งพุทธเถรวาท
โอ
ท่านเป็นพระอรหันต์แต่ถ้าพอเป็นฝั่งจีนท่านเป็นพระโพธิสัตว์ต้องหมี่เล่อฝอ
้ อืม อืม อื
อืม
มเอาละ
นะครับผม
นะไปดูคำตอบกันเลยทีเดียวนะครับนะแล้วทำไมมีความสำคัญต้องวางคู่กันก่อน
อืม อ๋อต้องบอกว่าอ่ะคร่าวๆก็คือองค์หมี่เล่อฝอเนี่ยผมจะเรียกว่าเตี่ย
คร่าวๆให้หน่อย ครับ อ๋อ
เตี่ยที่แปลว่าพ่อเนี่ยแหละ
อ่าอ่าอ่า
ท่านเป็นคนแรกที่มาก่อนองค์อื่นๆเลย
อ๋อ
ท่านมาบอกเราว่าท่านเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามอะไร
อืม อืม
มาเพราะอะไร
อืม
ช่วงนี้ครับผม ก็เลยต้องมาเคารพบูชามากราบไหว้เพราะเคยเป็นลูกศิษย์ท่านมาก่อน
อ๋อ อ๋อ โอ
อืม้
เอาละนะคำตอบก็ได้และมีเลอฝอนะ
อืม
มีเลอฝอนะครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวนะโอ้โหเต็มที่เต็มเวลาเลยนะจริงๆ
ใช่ครับผม